ชัยภูมิ
อันนี้มาชัยภูมิต้องมี อีแตนซิ่ง
โอ้
เขาเขาเรียกเขาอะไรนี่
ขึ้นมาเกียร์หกเลย เขาเทพสถิตไง นี่แหละ
เงียบ แซง
รถหนักนะเนี่ย
แซงเหยียบ
เนี่ยเห็นไหมรถหนักใส่เกียร์เจ็ดไปเลย ขึ้นเกียร์แปดยังได้เลยเนี่ย
เหลือเหลือ
เหลือเลยอ่ะ รถหนัก
ดูวิวครับ
รถหนักนะเนี่ยทัดใช่ไหม
สี่สิบเก้าตันเก้า
สี่สิบเก้าตันเก้า
ใช่เก้าร้อยนะไม่ใช่เก้ากิโล เอออีแตนเอ้ยไม่ใช่อีแตน มีป้อมทางหลวงนะนี่ บรรยากาศครับ ถูกกังหันลม
ว้า ปีกนกเหรอ เนี่ยเมื่อคืนมันคนนี้เลย ทางบางกังหันนี่แหละ โอ้ กว่าจะขึ้นมาสุดนี่รถพ่วงนี่ก็เอ๊ะเหมือนกันนะ
อันนี้ความร้อนขึ้นมั้งเนี่ย
ยีดแล้วนี่
โอ้ย สี่สี่ครับ สามสี่สี่มีจอด
โอ้สวยมากเลย ผมเพิ่งเคยมานะเนี่ยเส้นนี้ ครั้งแรก อ๋อที่บอกว่าเส้นเทพสถิตเทพสถิต มีเขามีเขา แค่นี้บอก อันนี้ทำไมจอดลงงออย่างเงี้ยล่ะ
เวลาออกตัวจะได้ไม่ต้องใช้คันเร่งไง อู้นี่ไงที่ล้างรถอะ
ไหน
นี่
รู้
มันลงไปได้ไหม รถหนักด้วย บ้านลาดฉัตร
โอ้ยังสวยเลยอ่ะ
ดูบรรยากาศ
อันนี้นะ
โอ้เนี่ย
อันนี้แล้ว อือเท่เลยว่ะ
แดนซิ่ง
อือ ว้าว
กังหันลม
มันดันเขาตลอดเลยตัวนี้ ฝั่งนี้อ่ะ
แต่มันก็ไม่ชันมาก
เออ
นี่เทศเทศกาลเนาะช่วงเลี่ยงรถติดคนไปอีสานนี่วิ่งเส้นนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่ ไปขอนแก่น ชัยภูมิ แล้วดูวิวอ่ะ ขับรถกินลมชมวิวไปเรื่อยๆอ่ะ เลี่ยงรถติดไงเทศกาลอ่ะ
ถนนสวยด้วย
ถนนก็สวยครับถนนดีสี่เลน ลั่น
ไปเลี้ยงไปช่วยเขาเลี้ยงลูกก่อน มีการหันมายิ้มอีก ไอ้แม่เขาอุ้มหลานอยู่โอ้ นี่แหละ
แบบนี้ตาเหี่ยวชอบ
ของมือสอง
อู้ถนนสวยนะรถเล็กนี่วิ่งสบายเลยนี่
รถใหญ่ก็วิ่งสบาย
ใช่
เนี่ย
แต่ถ้ามีงานแถวนี้ก็ อู้นั่นดิแต่น้ำส้มอ่ะเป็นฝาย เออ เสียบดาก
เออ
โอ้ดู ถอดกังหันเอาไปตั้งไว้บ้านเราไป
และกว่าจะขึ้นมาถึงเนี่ยโอ้
โอ้นี่มีจอดพักกันครับฮีทน่าจะเครื่องฮีท
ฮีทอะไรหลับ
โอ้จอดรับ
มันไม่ได้ฮีทแล้วแบบนั้นน่ะ
สลีป
สลีป
อันนั้นอะไรที่จอดฉุกเฉินวะ
ใช่เหรอ
<laughs> ทางเข้าวัดวะ ผู้ทำทางเข้าใหญ่ดีกันนะ
ทางเข้าวัดจริงด้วย
โอ้วัดนะ ศึกษาปฏิบัติธรรมเทพสถิต
นี่ก็ให้มาดูบรรยากาศนะครับ บางคนก็ไม่เคยมาเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับทางเลี่ยง เทศกาลได้เลยนะเส้นเนี้ย
ใครที่จะไปขอนแก่นชัยภูมิ นี่ทางอะไร ทางรถไฟ นี่มีสะพาน
บ้า ใช่ไหม
ทางรถไฟ
ใช่
ทางรถไฟเหรอ
โอ้
เอาถอน
เออ
อย่างนี้มันต้องถอน นี่ถึงชัยภูมิแล้วนี่
แปด
น้ำตกตาดโตนมอหินขาวทุ่งดอกกระเจียว นี่เดลานมัน มีกองหินด้วย
หาร้านเชื่อม
ไป
มาเลย ไปแล้วครับนี่ก็ ชมบรรยากาศตอนนี้เราอยู่อะไร
เทพสถิตแล้ว
เทพสถิตแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนกันครับบ๊ายบาย